สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อุ๊งอิ๊งเผยหลังเจรจาพิธา แย้มให้รอคำตอบอีกนิด ชี้สิ่งที่ทำตอนนี้ไม่ใช่เกมการเมือง แต่กำลังฟอร์มจัดตั้งรัฐบาลที่แข็งแรงให้ได้ ปัดเพื่อไทยก้าวไกล สองพรรคทะเลาะกันเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทย นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรค นายภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรค นายประเสริฐจันทรวงทอง เลขาธิการพรรค นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ สสบัญชีรายชื่อ และอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายก ร่วมเดินทางจากอาคาร โอ เอ ไอ Tower ที่ทำการพรรคเพื่อไทยไปยังตึกไทยซัมมิต เพื่อเข้าเจรจากับแกนนำพรรคก้าวไกล คาดหารือถึงแนวทางการขอเสียงสนับสนุนโหวตเลือกนายกเพื่อฝ่าวิกฤตประเทศ โดยใช้เวลาพูดคุยประมาณหนึ่งชั่วโมง นางสาวแพทองธารกล่าวภายหลังการพูดคุยว่าวันนี้ได้พูดคุยและรับฟังความเห็นของทั้งเพื่อไทยและก้าวไกล ซึ่งความจริงมาพูดคุยกันมากกว่าว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ไหนเพื่อทำความเข้าใจกัน ส่วนเรื่องของคำตอบอยากให้รออีกนิด วันนี้ยังไม่พร้อมให้คำตอบใดๆ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าที่ผ่านมาให้การพูดคุยของสองพรรคจะพูดคุยกันเสมอกัน แม้กองเชียร์จะทะเลาะกัน แต่เราทั้งสองพรรคไม่เคยทะเลาะกัน โดยคุยกันด้วยเหตุและผล วันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก เมื่อถามว่าการพูดคุยของสองพรรคมิตรภาพจะมีต่อไปหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าการทำงานของเพื่อไทยและก้าวไกลก็เป็นไปได้ด้วยดีอยู่แล้ว แต่มิติการเมืองในสภาพบังคับก็เป็นอย่างที่เห็นกัน จึงต้องหาทางออกร่วมกัน เมื่อถามว่าการหารือแฮปปี้ทั้งสองฝ่ายหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าที่คุยกันเราทราบถึงเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาล เพื่อไทยมีความตั้งใจจะทำให้สำเร็จทั้งเสียงจากสสและสว โดยเพื่อไทยหาเสียงเลือกตั้งแบบแลนสไลด์เพื่อให้ทุกอย่างเป็นระบบเหมือนเดิม แต่เมื่อเพื่อไทยทำไม่สำเร็จในการเลือกตั้งและก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนก้าวไกลจะส่งไม้ต่อมาให้เพื่อไทย สิ่งที่ทำตอนนี้ไม่ใช่เกมการเมือง แต่เรากำลังฟอร์มรัฐบาลที่แข็งแรงให้ได้ เพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชน และมีสิ่งที่สำคัญรออยู่มากมาย ยังมีประเทศและประชาชนที่เดือดร้อนเศรษฐกิจภาพใหญ่ให้ไปต่อโดยเป็นสิ่งที่เพื่อไทยโฟกัสมากที่สุดและพยายามจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้แข็งแกร่ง เมื่อถามว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้ฝากอะไรหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่า เท่าที่เจอกันก็รับฟังและมีความเข้าใจกันหลายจุด ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เราไม่มีปัญหากัน ตอนนี้เราทำงานและคุยแบบผู้ใหญ่เพื่อให้ประเทศไปต่อ ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าทุกอย่างได้พูดคุยและให้ไปช่วยกันคิดต่อ โดยมีการคุยกันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ